นี่แหละครับบรรยากาศหานิ่มนะครับ วันนี้ กับจานฮอน วันนี้ เราบุกป่าฝ่าดง มาหานิ่มนะครับ เรามาดูรังนิ่ม มันอยู่กันยังไง
นิ่มนิ่ม
เอาดูครับดู
ไปไกล
โอ้ย เอากูสนอ
บ่มาหรอก
เห็นไหมครับท่านผู้ชม นี่คือ รัง
เอากูซะเนาะนี่ ส่งเข้าไปไกล
หลังนิ่มนะครับนี่ นะครับช็อตนี้ เดี๋ยวดูอาจารย์ ฮอน ของเรา นี่แหละครับนายพราน โอ้โหดูบั้งเลยครับ ดูจานเราจะเป่านะวันนี้ กะว่าจะเอา สัก 4-5 ลังครับวันนี้ ดูอาจารย์จะเป่านะครับวันนี้ ยังไงอาจารย์ เอาให้ดีนะอาจารย์ อาจารย์เราก็เริ่ม เป่าแล้วนะครับนี่คือ เราไม่ได้เป็นการฆ่าเขานะครับ ก็คือ ลมควันให้เขาเมาครับ ลมควันให้เขาเมานะครับ อาจารย์กำลังจะตัดแล้ว การตัดแล้วครับ ผมถอยดีกว่าครับ เพราะผมแพ้นะครับ ผมแพ้ครับเดี๋ยวให้ผมถอยไกลก่อน เดี๋ยวมันจะเอาผมก่อน ถ้าชอบคลิปแบบนี้หาอยู่หากินนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ทางช่อง YouTube ทางช่อง โอเมก้ากันด้วยนะครับ
หัก
อยู่กับผมโอเมก้าครับผม หักแล้วนะครับรังผึ้งสดๆดูครับดู
หัก
จานเราก็หามาได้แล้วรังเล็ก
หักแล้ว รังเล็กนิดเดียว
นี่ครับรังเล็กนิดเดียวครับ โอ้แค่นี้
น้ำบ่มีมันมีน้ำเลย เดี๋ยว
บอ มันจะหน้าผ่อยเอาถุงยางมาใส่
มีรถ
เดี๋ยวถุงยางก่อนนะครับวันนี้เราก็ได้กันแล้วกลับ หารังต่อไปครับฝากกดติดตามด้วยนะครับถ้าชอบคลิปแบบหาอยู่หากินแบบบ้านๆสไตล์หนุ่มโรงงานครับผมวันนี้ อยู่กับสไตล์หนุ่มโรงงานนะครับวันนี้ เราก็จะหาครับสัก3-4 ลัง น้ำก็ยังไม่เยอะครับช่วงนี้น้ำ นิ่มก็ยัง มี หน่อยหนึ่งครับ ยังไม่ถึงเดือน 5 รังนิ่มครับ เล็กนิดเดียวครับ
ลังเล็กลังเล็กลังเล็ก
ดู น้ำผึ้งก็ยังไม่มีเลยครับดูแล้ว
นี่เลย
โอ้ ดูครับ น้ำนิ่มก็ยังไม่เยอะครับ
ทางมันน้อย
ก็ยังไม่ถึงเดือน 5นะครับ
โอ้ยยัง
ค่อยซีดอันนี้ว่าหันค่อยว่าเทียนให้ แม่นออก
อ้าวฟงเร็ว
ตอนนี้เราก็เจออีกรังหนึ่งแล้วนะครับ ยังไม่รู้เลยว่าหัวน้ำหวานจะเยอะไหมเราก็ต้องเป่าดูก่อนครับ
น้อยเดียวว่ะจ้ะ
ถ้าหน่อยเดียวยังไม่เอาครับยังไม่เอา
ว้าว
ยังไม่เอานะครับ
น้อย
รังนี้มันรัง มันเล็กนะครับดูรัง มันเล็กนะครับเราดูหัวน้ำหวานแล้วเราเอาไว้รอบหน้าก็แล้วกันอีก1 เดือนครับเดี๋ยวนะ ให้คอยท้ายดูนะ อ๋อ ตอนนี้นายพันเราก็เจอแล้วนะฮะ ซุ่มๆมองดูแล้ว เอาเลยนายพันเอาเลย นายพันนะครับ ตอนนี้พันฮอน นี่นะครับ บ้องยาครับบ้องเบลอเลย โอ้ ครับเตรียมกระสุน เตรียมดินปืนครับเตรียมยิง โอ้ดูการยิงกระสุนครับ การเอาลังนิ่มครับ ลังเบลอนะครับ น้ำผึ้งเยอะไหม เราก็มากับนายพรานครับวันนี้ ผมต้องเอาชีวิตเข้ามาเสี่ยงนะครับวันนี้ กำลังจะตัดนะครับ ตัดออกตัดออกพลาดตัดออกมันยิงแกงนะ กำลังจะตัดนะครับ ตัดแล้ว โอ้รังเบ้อเร่อเลยครับ รังใหญ่ครับรังใหญ่ นายพรานกำลังจะตัดนะครับตัดแล้ว ตัดแล้วครับ เอาแม่มันออกก่อนพรานเอาแม่มันออกก่อน นี่ นายพรานกำลังจะเอาแม่มันออกนะครับ
โอ้
แค่นี้ครับ
สวยสวยสวยนี่
รังเบ้อเร่อเลยครับ
สวยสวยนี่สวย
รังนี้สวยครับ นี่นะครับรัง